รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จะเป็นอะไรให้เป็นไป
เป็นไป เป็นไป
ทำตามใจเราใฝ่ฝัน จะทำอะไรรีบทำกัน
ทำกัน ทำกัน
ทำตามฝันสุขสันใจ จะทำอะไรก็ทำกันไปนะจ๊ะ จะทำโน่น จะทำนี่ แต่ขอทีนะ อย่าทำนี่ ถ้าเชื่อพี่ จะให้ดีต้องทำได้ใช้เอง ฮู ฮู ทำได้ใช้เอง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบกับบับเบิ้ลประภาพัฒน์ชุนหรากรในรายการทำได้ใช้เองค่ะ คุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการเรามาตั้งแต่เทปแรกๆนะคะ อาจจะเกิดแรงบันดาลใจอยากจะหยิบจับขึ้นมาทำเครื่องหนังไว้จำหน่ายนะคะ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยคิดว่าจะขายยังไงให้ได้ราคาดี หรือว่าสามารถขายได้ในปริมาณมาก สิ่งหนึ่งค่ะที่เป็นเคล็ดลับในการประสบความสำเร็จนะคะ นั่นคือกระเป๋าของเราหรือว่าชิ้นงานของเราเนี่ยต้องมีความสวยงาม มีคุณภาพดี และมีความแตกต่างจากชิ้นงานที่มีขายอยู่ในท้องตลาดค่ะ วันนี้วิทยากรใจดีของเรานะคะ จะมาแนะนำเทคนิคในการทำเครื่องหนังให้มีความแตกต่างแล้วก็สวยงามโดดเด่น แต่ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้วิทยากรของเราก็พร้อมให้ความรู้แล้วค่ะ ขอต้อนรับคุณลุงจำนงวงศ์อนันต์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ด้านหน้าก็เห็นแล้วน่ารักมากเลยคุณผู้ชม มีทั้งพวงกุญแจนะคะที่มีดอกไม้แบบนี้
ครับ
ปกติเนี่ยเราจะเห็นพวงกุญแจเปล่าๆแบบนี้เยอะแยะเลยขายอยู่
ครับ
แต่แบบนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็น
ตัวนี้
แล้วก็มีสีสันด้วย
ครับ ตัวนี้เราเอาตัว ตัวตอกมาแต่งสีให้มันสี สีสวยขึ้นมาครับ
อืม หรือว่าอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นอะไรคะ
ตัวนี้จะเป็น เป็นพวงกุญแจครับ ถ้าเป็นพวงกุญแจเฉยๆมันก็ไม่สวย เราก็ต้องหาตัวเอาหนังมา
อืม
เราก็ทำมันเป็นคล้ายๆลายดอกไม้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ต่อ
อ๋อ ตัวนี้ถ้าไปหาตามท้องตลาดเนี่ยจะเป็นที่ใส่กุญแจแบบเนี้ยมีขายเยอะมาก
มีครับ
เนาะ แต่ว่าเราเพิ่มความแตกต่างค่ะ
ครับ
ด้วยการรองดอกไม้ ซึ่งดอกไม้นี้เป็นหนังแท้ด้วยใช่ไหมคะ
เป็นหนังแท้หมดครับ
อ๋อ คุณลุงแล้วเราจะมานั่งตัดทีละดอกแบบนี้มันจะสวยแบบนี้เหรอคะ
ถ้าเรามาตัดนี่เราคิดว่าคงไม่สวยครับ
อืม
เพราะว่าลุงก็เลยว่าเออเราไปดู ที่วงเวียนใหญ่
ค่ะ
ดูดอกดอกไม้เราดูตามเอ๊ะเราก็หาวิธีดูว่าสิมันจะมีดอกเล็กดอกใหญ่
อืม
เราพอบังเอิญเราไปดูที่วงเวียนใหญ่
ค่ะ
แล้วก็มันจะมีเป็นเหล็กตอกอะครับเป็นเหล็กตอกแล้วก็ไปซื้อมาแล้วก็ลองมาตอกดู
อ๋อ ค่ะ
เรามาตอกดูมันก็ปรากฏว่าเราเป็นหนังออกมามันก็สวย
อืมแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
เหล็กตอกแบบนี้เลย
ตัวครับตัวนี้จะเป็นเหล็กตอกตัวใหญ่ครับ
อ๋อ จะเห็นว่าเป็นลายดอกไม้แบบนี้นะคะ คือสามารถหาซื้อได้เนาะ
หาซื้อได้ที่วงเวียนใหญ่ครับ
ค่ะ หรือว่าถ้าเริ่มแรกเนี่ยอาจจะลองใช้มือค่อยๆตัดไปก่อนเผื่อใครมีไอเดียอยากได้ดอกไม้รูปใหม่
ตัวนี้ก็ทำได้ครับ
ๆ อืม
ที่ว่าเราจะถ้าเรายังไม่มีเรายังไม่ได้ไปทางกรุงเทพเราก็ใช้มือเราแล้วก็เอาดินสอแล้วก็หาดินสอแล้วก็ออกแบบวาดไปแล้วก็ใช้ตะไคร้เนี่ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ตัดตามรอยดินสอแล้วก็ใช้ตัวตุ๊ดตู่เหล็กเจาะเจาะตรงกลาง
ค่ะ อืม
แล้วมันก็จะได้ดอกไม้มาแบบนี้ครับแต่ก่อนอื่นเราต้องทำแบบไว้ก่อนนะครับ
อืม อ๋อ
ทำแบบวาดไว้ก่อนพอวาดเสร็จแล้วก็ตัดตามรอยดินสอที่เราวาดไว้นะครับ
ค่ะ อืม คุณลุงถามคุณลุงในฐานะที่คลุกคลีกับวงการเครื่องหนังมา สามสิบสี่สิบ ปีแล้วเนาะ
ครับ
คุณลุงเวลาที่เราไปเดินในตลาดเครื่องหนังเนี่ย ก็จะเห็นว่ามีกระเป๋าหนังแท้สีเข้มสีอ่อนหรือมีหลายรูปแบบเลย คุณลุงว่าเวลาคนที่เขามาเดินซื้อเนี่ยค่ะ เขาจะเลือกซื้อจากอะไรคะเวลาเขาซื้อเครื่องหนัง
โดยมากถ้าเป็นผู้หญิงเขาผู้หญิงก็จะเดินซื้อกระเป๋าอะครับอย่างผู้ชายบางทีก็ซื้อเข็มขัดแล้วก็พวงกุญแจ
อืม
กับเป็นเป็นพวงกุญแจซะมากกว่านะครับผู้ชายนี่จะโดยมากจะใส่พวงกุญแจใส่กันรถ
ค่ะ ใส่กุญแจรถ กุญแจบ้านต่าง
ครับ กุญแจรถกุญแจบ้านใส่ได้หมดครับ
ๆ อา
แต่ขอให้เป็นหนังแท้
อืม
คนจะนิยมมันครับ
แต่พอพูดถึงหนังแท้ กระเป๋าหนังเข็มขัดหนังต่างเขาบอกว่าโอ้มันเหมาะกับคนมีอายุอะถ้าเป็นนักศึกษาถ้าเป็นคนวัยรุ่นเนี่ยเขาไม่ค่อยใช้หนังแท้กันอะคุณลุงแล้วเราสมมุติว่าบับเบิ้ลจะลองทำตลาดเครื่องหนังอยากจะลองทำเครื่องหนังขายเนี่ยคุณลุงแนะนำยังไงดีอะคะ
ถ้าตัวนี้ถ้าเป็นอย่างวัยรุ่นนี้เราก็พูดยากครับบางทีเขาก็ทำมาเราต้องดัดแปลงไปอีกอย่างหนึ่งตัวหนึ่งครับอย่างวัยรุ่นเราต้องใช้พวกเป็นพวกกระเป๋าแบบสะพายแล้วก็เป็นพวงกุญแจเราก็ต้องต้องมีตัวตกแต่ง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ถึงจะวัยรุ่นถึงจะชอบครับ
อ๋อวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ก็ใช้เป็นเป้ด้วยแล้วเป้เฉยๆเกลี้ยงๆก็ไม่ได้
ถ้าไม่มีตัวแต่งเขา ครับ ก็ไม่ได้ครับวัยรุ่นเขาต้องเป็นแบบตัวติดตัวแต่งตัวโลโก้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อืมแล้วก็ต้องมีสีสันด้วยเนาะ
ครับ
อืมแต่ว่าเคล็ดลับที่กระเป๋าคุณลุงเนี่ยขายได้อย่างดีอย่างต่อเนื่องเลยก็คือคุณภาพเนาะ
ครับใช่ครับของเราทำคุณภาพอย่างอย่างมาตรฐานครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ การตกแต่งผลิตภัณฑ์เครื่องหนังของเราให้สวยงามค่ะ จะมีวิธีการอย่างไรค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มชิ้นแรกเนาะ เป็นตัวนี้นะคะ
ครับ ชิ้นแรกตัวนี้เราจะเป็น ตัวนี้มันจะเป็นหนังนะครับ เป็นหนังแท้
ค่ะ
เราสามารถที่ว่าจะทำเป็นเป็นเป็นพวงกุญแจได้นะครับ ตัวนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ตัวนี้เราไปหาซื้อตามที่วงเวียนใหญ่
ค่ะ คือเป็นอะไหล่ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ครับ จะเป็นอะไรตัวนี้ เราก็ต้องมาเป็นใช้ตะไคร่ ใช้ตะไคร่สองเอ่อประมาณสักห้าเมตรนี่ครับตอก
ค่ะ
ตอกยึดตัวนี้ไว้นะครับ เพื่อให้มันเป็นพวงกุญแจ
ค่ะ คือเป็นที่ใส่กุญแจเนาะ เวลาที่ใครมีกุญแจหลายๆดอกก็สามารถใส่อันนี้ได้
ครับ ครับพอเราใส่กุญแจเสร็จแล้วก็เราก็จะมีตะไคร่ วี ที ห้า ตัวนี้นะครับ มาตอกติดไว้อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวแต่งเสริมวัยรุ่นอาจจะชอบตัวนี้นะครับ
อืม
อาจจะเป็นดอกดอกไม้
ค่ะ
เราก็ตอกติดกับตัวนี้ไว้ ตัวนี้ครับ
แต่เริ่มต้นงานเครื่องหนังค่ะ ต้องเริ่มจากแบบก่อนเลย
เราต้องเริ่มจากหนึ่งเราต้องมีแบบตัวนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าแบบตัวนี้ที่ว่าสามารถที่ว่าจะเป็นทำเป็นพวงกุญแจได้
อืม
ตัวนี้จะขนาดของเขาเนี่ยก็อยู่ประมาณสักเจ็ดนิ้วครับ
ค่ะ
ความความยาวนะครับ ตัวที่พับลงมา แล้วตัวกว้างก็อยู่ประมาณสี่นิ้ว
อืม
ตัวกว้างคือตัวนี้ ตัวตัวยาวคือตัวนี้นะครับ
ค่ะ แล้วก็ทำมุมโค้งเนาะ
ครับ มุมตัวนี้ก็จะมีโค้งมาหน่อย
แล้วเห็นเจาะรูทำเป็นเครื่องหมายรอบเลยนี่ไว้ทำอะไรอะคะ
ตัวที่เจาะรูตัวนี้เราจะหนึ่งเราจะตัวที่สามตัวนี้นะครับ เราจะใส่ตัวดอกไม้หนึ่งสองสาม
ค่ะ อ๋อ
แล้วตัวที่ต่อมาตัวนี้เราก็จะใส่เป็นตัวพวงกุญแจ พวงกุญแจ
ที่ไว้ยึดกับที่ใส่กุญแจ
ครับ
สองตัว
สองตัว
ค่ะ
แล้วตัวนี้ตะตะไคร่ตัวนี้เราจะเราจะตอกสามตัว
อืม
จะมีอีกด้านหนึ่งเราจะตอกเป็นตัวผู้ไว้
ค่ะ
สามตัว แล้วด้านนี้เราจะตอกเป็นตัวเมียไว้สามตัว
อ๋อ
เวลานั้นเราจะประกบเข้ามาหากันอย่างนี้ครับ
ก็ต้องมี
ครับ
มีรูไว้ติดทั้งสองฝั่งแบบนี้
ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ คือเราได้แบบได้แบบมาตัวนี้
ค่ะ
แล้วก็สามารถทำได้ได้หลายเป็นร้อยๆครับ เราทำแบบอันเดียว
อืม
แต่เราทำได้มาเป็นร้อยๆอันนะครับ
ค่ะ ตัวนี้พอได้แบบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาวาดหนัง
ครับ
เราถอดแบบลงมาเป็นหนังแบบนี้นะคะก็จะเหมือนกับแบบที่เราวาดไว้
ครับ ครับ
นะคะ แต่อันนี้เห็นพิเศษด้วยคุณลุงด้านข้าง
ตัวนี้เราเราไม่อยากให้มันเห็นด้านขาวๆ เราใช้สีนะครับ เอาสีของหนังเรามาทากระเป๋าทาขอบไว้
อ๋อ
ดูแล้วให้มันแบบออกมาเป็นสีน้ำตาลนะครับ
สวยงาม คือปกติเนี่ยหนังด้านนอกสีนี้
ครับ
ด้านในเป็นสีนี้ ด้านข้างก็จะเป็นสีเดียวกับหนังตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับตัวปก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 ติมันก็จะเป็นสีเดียวกับตัวตัวด้านท้องมัน
ค่ะ
พอเราไม่อยากจะเห็นท้องตัวนี้เราก็เอาสีทา
ทารอบไว้แบบนี้
ครับ
นะคะ ตอนนี้อุปกรณ์ของเราก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมีพี่ไก่ค่ะมาช่วยในการสาธิตการประกอบค่ะ เริ่มต้นที่ชิ้นไหนดีคะ
เริ่มต้นชิ้นตัวนี้เราต้องเอาไปให้ช่างก่อนครับ เอาไปให้พี่ไก่ต่อครับครับ
ค่ะ ตัวนี้นะคะ คือเราเจาะรูไว้เรียบร้อยนะคะ
ตัวนี้เราเจาะเราเอาแบบวางไว้ข้างบนก่อนเจาะรูครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นจะเอาเอาเอาแบบวางแล้วก็จุดตามรูครับ
ค่ะ
แล้วจุดจุดเสร็จแล้วก็เตรียมตอกเลยครับ
ค่ะ
ตอนนี้เรา มันก็จะมีตอกตะไคร่ตัวนี้ก่อน
อืม
เราจะ เอาตัวนี้ตัวตัวนี้ดูก่อน
ดูเป็นต้นแบบนะคะ
ตอนนี้จะเอาตะไคร่เขาเรียกตะไคร่สองหน้าครับ
ค่ะ
ตะไคร่ตัวเล็กๆ ถ้าตะไคร่
คือโชว์ได้ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง
ใช่ครับ ถ้าเราทำตะไคร่ตัวใหญ่ออกมามันก็ไม่สวย
ค่ะ
เพราะว่าต้องเป็นตัวเล็ก
อืม ค่ะ
ครับ พอเราใส่เสร็จแล้วก็ใช้ตัวตัวข้างบนนี้กดไว้
ค่ะ
เพื่อให้มันได้เป็นตะไคร่
อืม
ต้องใช้สองตัวครับ แล้วกดอีกตัวหนึ่งก่อน แต่ตัวนี้เขาจะเอาตัวตอกไว้ก่อน
อืม ยึดไว้ก่อนเนาะ
ครับ
วิธีการตอกนี่ก็คือต้องมีเหล็กรองด้านหลังด้วย
ครับ ต้องมีเหล็กรองด้านหลัง
ค่ะ
ไม่ต้องรีบก็ได้ครับ ตัวนี้เขาจะใช้ตัวถ้ารีบไปเดี๋ยวมันเวลาเราตอกมันจะเคลื่อน
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องให้มัน แบบแน่นหนา
ตอกตัวที่ยึดเรียบร้อยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ตัวตอกพวงกุญแจเสร็จแล้วตัวนี้ก็จะตอกดอกไม้แล้วนะครับ
ขั้นต่อไปค่ะ
ตอนนี้
ค่ะ
เราจะตอกดอกไม้ ตัวคล้อง ตัวบนเราต้องตอกดอกไม้ ตัวนี้ต้องตอกเป็นเขาเรียกตาไก่วิธีห้าตัวผู้ครับ
ค่ะ อืม
ตัวด้านนี้ ตัวนี้ก็ต้องซุกจากข้างล่างมาจากท้องมันมาครับ บางทีถ้าเหล็กเจาะรูตัวเล็กเกินไปเวลาเราใส่ตัวนี้มันบางทีมันจะใส่ไม่เข้าครับ
ต้องดูขนาดให้เหมาะสมเนาะ
ครับ
ด้านนี้ก็จะมีตัวรองบนล่างใช่ไหมคะต่อหนึ่งด้าน
ครับ ตอนนี้กำลังจะตอกตัวผู้อยู่ครับ
ค่ะ ต้องใส่ให้ถูกต้องเนาะ ซึ่งอุปกรณ์อะไหล่เหล่านี้ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้านะคะ
ครับ ครับ ตัวนี้สามารถที่จะซื้อตามที่วงเวียนใหญ่ได้ครับ
ค่ะ ซึ่งก็จะมีขนาดแล้วก็สีสันต่างๆด้วย
ครับ แต่ตัวนี้โดยมากมันจะมีสี มันมีสีขาว สีเงิน
ค่ะ
แล้วก็สีดำแล้วก็สีเหลืองปัด
อืม ค่ะ
เขาเรียกสีลิกเกิลนะครับ
อ๋อ สามารถเลือกได้ตามชอบเลย
ครับ ตะไคร่ตัวนี้เราสามารถที่ไปซื้อได้ที่วงเวียนใหญ่ซอยสารพีสามก็มีเยอะครับ
อ๋อ คือถ้าใช้มือกดอย่างเดียวเนี่ยมันจะไม่ได้ใช่ไหมคะต้องใช้ตัวตอก
ไม่ได้ครับ เราต้องใช้ตัวต่อ ถ้าสมมติเราใช้มือกดมันก็ไม่อยู่ เวลาเราแตบหากันนี่
มันก็จะหลุด
หลุดออกเลยครับ
อ๋อ ค่ะ หนึ่งฝั่งเรียบร้อยนะคะ
ทีนี้ตอกตัวผู้เสร็จแล้วจะตอกตัวเมียแล้วนะครับ
ค่ะ
ตัวเมียมันนี่เราต้องเสริมดอกไม้
ค่ะ
การที่เราจะใส่ติดตัวเมียเราต้องใส่ดอกไม้ก่อน
อืม ก็คือจะเป็นหนังพื้น เป็นดอกไม้
ครับ
แล้วก็จะเป็นตัวกระดุม
ครับ ครับ พอเราใส่ตัวนี้เสร็จแล้วก็จะใส่ตัวกระดุมแล้วครับ
ค่ะ
ตัวนี้ต้องลองให้มันถูกจังหวะ ถ้าไม่เราใส่ไม่ถูกจังหวะ บางทีตัวตอกเราเนี่ยมันจะเสีย เราต้องตอกตัวนี้ก่อน
อืม
อ่า ตัวนี้ใส่เข้าไปก่อนแล้วครับ
ค่ะ
พอใส่เข้าไปเลยตอกตัวนี้จะ เหล็กหลอกตัวนี้มันจะมีรอยบักอยู่ ถ้าเรา
อ๋อ
ให้ต้องให้ได้ตำแหน่งกันครับ
ค่ะ
แล้วตัวที่หนึ่งนี่ตอกไปแล้วครับ เหลือตัวที่สอง
อืม ค่ะ ถ้าเราตอกผิดนี่เราสามารถแก้ไขได้ไหมคะ
ถ้าเราตอกผิดก็แสดงว่าเราต้องแกะออก แล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่
อ๋อ สามารถทำได้อ๋อ
ครับ แต่โดยมากถ้าเราระวังมันก็คงจะไม่ ไม่ ไม่ ไม่เสีย แต่ถ้าเราตอกไปเรื่อยนี้ก็เสีย ต้องเปลี่ยนตัวใหม่ครับ
อืม ค่ะ อันนี้เป็นการตกแต่งดอกไม้นะคะ
ครับ
สร้างความสวยงามแปลกใหม่ให้กับชิ้นงานของเราด้วย
ใช่ครับ
ดอกไม้ก็จะมีสีสันหลากหลายนะคะ ซึ่งตัวนี้ใช้เศษหนังมาทำก็ได้เนาะ
ตัวนี้เราเศษหนังที่เราทำที่เราเคยให้ดูแล้วก็เศษเล็กๆจากที่ว่าเป็นหนังต่อ
ค่ะ อืม
แล้วก็จะเอาเศษเล็กๆมาทำเป็นดอกไม้เป็นทำพวงกุญแจครับ
ค่ะ อ๋อ ใช้ประโยชน์จากเศษหนังมาเพิ่มมูลค่าได้ด้วยนะคะ
ครับ เพราะว่าหนังนี่เขาขายเป็นตารางเซน
ค่ะ
เพราะว่าเศษหนังนี่มีถ้าถามว่าแพงไหมก็แพงเหมือนกันครับ
อืม
ถ้าเรามาทำตรงนี้ได้ เดี๋ยวอีกหน่อยเราไปหาซื้อเศษหนังนี่ก็ คนถ้าคน แบบ ที่มันอยากจะคิดใหม่ทำใหม่เงี้ยครับ
ค่ะ
ก็เอาไปทำดัดแปลงทำได้ครับ
อืม
ตัวนี้เสร็จแล้วก็จะติดแท็บเข้าไปครับ ตัวนี้เสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามแบบนี้เลย จะเห็นว่ามีดอกไม้สามดอกแบบนี้นะคะ พอเปิดด้านในชึบ
ตัวนี้เราแกะออกมาแล้วก็จะมีเป็นตัวห้อยพวงกุญแจครับ
นี่ ก็จะมีช่องใส่นะคะ สวยงามแบบนี้เลย ใช้ประโยชน์ได้แล้วก็สวยงามสร้างความแปลกใหม่ให้กับชิ้นงานของเราด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะ แต่ว่าวันนี้คุณลุงใจดีค่ะ จะมาแถมให้อีกหนึ่งชิ้นนะคะ คือใช้ดอกไม้ตกแต่งเหมือนกัน
ครับผม
นะคะ เป็นตัวพวงกุญแจแบบนี้เลยนะคะ
ครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเราใช้เศษหนังยาวๆได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็หนังที่หนังที่เราเก็บไว้ที่สีสันที่เราไม่สวยที่เราไม่ใช้นะครับ แล้วก็เอาหาเหล็กตอกตัวที่เหมือนตัวใหญ่นะครับ
อืม
จะมีตัวเล็กตัวใหญ่
ค่ะ
ตัวเล็กสุดนี่คือจะเป็นตัวนี้
ค่ะ
ทีนี้เราก็เอาเศษเล็กๆที่เราเก็บไว้นะครับ ที่เราเหลือที่เราจะทำเป็นตัวใหญ่แล้วก็เหลือตัวเล็ก เราก็จะมาทำตัวนี้ครับ
อืม ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกันเลยนะคะ เริ่มต้นก็ต้องมีแบบก่อนค่ะ
เริ่มต้นเราก็จะมีแบบตัวนี้ครับ ขยะขนาดยาวเจ็ดนิ้วครับ
ค่ะ อ๋อ
เจ็ดนิ้วแล้วก็จุดตำแหน่งไว้
ทำไมต้องมีหลายจุดอะคะ
เวลาเรา ครับ ตัวนี้หลายจุดนี้คือว่าหนึ่งตัวแรกนี้เราต้องตอกใส่ตัวเจียว เจียวตัวคอหมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วตัวที่สองก็คือดอกดอกไม้ที่ที่สาม แล้วก็จะเป็นตัวใส่ดอกไม้สามตัว ตัวห้อยลงมาอย่างนี้ครับ
อืม
เดี๋ยวเวลาทำเสร็จออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างนี้เราก็ใช้เศษหนังมาได้นะคะ
ได้ครับ
ก็จากแบบที่เป็นกระดาษนะคะ ถอดแบบลงมาบนแผ่นหนังแบบนี้
ครับ
นะคะ แล้วก็จะให้พี่ไก่นะคะ ช่วยประกอบให้เราดูค่ะ
ครับ
ไปใส่เป็นพวงกุญแจก็ได้เนาะ หรือว่าจะไปคล้องกับกระเป๋าเวลาที่เราทำกระเป๋าขายก็ได้
ครับ ได้ครับ ตัวนี้ถ้าเราไปเป็นตัวแต่งกระเป๋าหรือว่าทำเป็นตัวแต่งใส่พวงกุญแจก็สวยครับ
ค่ะ
กุญแจรถยนต์ กุญแจรถมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยได้ครับ
อืม ค่ะ
หรือว่าเป็นกุญแจบ้านก็ยังได้เลยนะครับตัวนี้ครับ
อืม
แล้วสีสันมันจะมองเห็นชัด เวลาเราแขวนไว้ตรงข้างบ้านหรือในบ้านอย่างเงี้ยมันจะ
เห็นชัดเจนหาง่ายนะคะ
ครับ
ตัวนี้คือเริ่มตอกจากดอกไม้ก่อน
ครับ
ก็จะมีเส้นหนัง มีดอกไม้ แล้วก็จะมีตัวกระดุมเป็นหมุด
ครับ
นะคะ
ตัวที่ตัวที่ที่สามไปนี้เราต้องใส่ตัวที่ตัวห่วงห่วงห่วงซ้อนก่อนนะครับ
ค่ะ
พอเราใส่ห่วงซ้อนเสร็จปุ๊บ เราก็ใส่ตัวเจียว
อ๋อ
ตัวเจียวเขาเรียกคอม้าตัวนี้เราใส่เจียวไป
ค่ะ
แล้วก็กดลงไปครับ
เดี๋ยวหันให้กล้องดูนิดนึงนะคะ ด้านล่างจะเป็นตัวนี้เรียกว่าอะไรคะ ตัวนี้ด้านล่าง
ด้านล่างนี้
เป็นห่วง
ตัวนี้จะเป็นเหล็กรองไว้ไว้ตอกครับ แล้วก็เอาใช้ตะไคร่สอดขึ้นมาจากข้างล่าง
ค่ะ อ่า ค่ะ ก็จะมีห่วงอยู่ด้านล่างนะคะดอกไม้สองดอกที่เราตอกไว้แล้ว
ครับ ครับ
ส่วนด้านบนนะคะ
ด้านบนนี่ก็จะ
ตรงนี้
เป็นตัวเกี่ยว
จะเป็น ตัวเกี่ยวนะคะ
แล้วก็จะดอกไม้จะติดตัวที่สามครับตอนนี้
อืม
พร้อมกับตะไคร่ที่เราจะตอก
ค่ะ สีสันรูปแบบก็สามารถปรับได้เลยนะคะ
ตัวนี้ถ้าถามว่าคนเริ่มใหม่คิดใหม่ทำใหม่ตัวนี้ทำได้ครับ
ค่ะ อืม อาจจะมีไอเดียความคิดแปลกใหม่ก็ได้ดัดแปลงให้สวยงามได้เลย
ครับ ครับ
ค่ะ ตัวนี้คุณสาวๆจะชอบเนาะ หรือว่าแม้แต่เด็กๆวัยรุ่นก็ใช้ได้
ครับ ครับ บางทีเด็กไปโรงเรียนเห็นแขวนขายเขาก็ต้องขอเงินพ่อแม่เขาซื้อนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่ามันสวยงาม เพราะว่าเป็นดอกไม้แล้วทุกคนชอบอะครับ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะ อยากให้คุณลุงฝากเอาไว้ค่ะ ถึงการใส่ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ลงไปในชิ้นงานของเครื่องหนังค่ะ
ครับ ถ้าตัวนี้ถ้าสมมติเรามีความคิดที่แตกต่าง เราดัดแปลงจากตัวนี้ไปก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นรูปนกรูปอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่สีสันเรา
อืม
เราจะตกแต่งตัวนี้ได้ครับ
อืม ถ้าเรามีไอเดียหรือความคิดลงไปแบบนี้ค่ะ บนชิ้นงานของเราเนี่ยดีกว่าแบบธรรมดายังไงคะ
ถ้าถ้าถามว่าดีกว่าเนี่ยมันจะดีกว่า เพราะว่ามันดูแล้วมันมันลูกเล่นนะครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นหนังเรียบๆไปมันก็ไม่สวย
อืม
ถ้าเรามีตัวแต่งหรือว่าตัวโลโก้เข้าไปหน่อย ดูแล้วมันก็จะมูลค่ามันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม คุณลุงคะ ถ้าผลงานแบบนี้คุณสาวๆหรือผู้หญิงเนี่ยชอบแน่เลย แล้วถ้าเป็นหนุ่มๆหรือว่าคุณผู้ชายล่ะคะ
ครับ
คุณลุงว่าเราจะเพิ่มไอเดียในการตกแต่งเครื่องหนังยังไงคะ
ครับ ครับ ถ้าเป็นของผู้ชายเนี่ยนะครับ ถ้าดอกไม้เนี่ยถามว่าผู้ชายเนี่ยคงจะไม่ไม่ไม่เอาอะครับ
อืม มันหวาดแหววไปเนาะ
เพราะ ครับมันจะดูดีมันกระเทยกระเทยหน่อย
<chuckles>
<laughs> แล้วก็ตัวนี้ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ผมก็อยากจะคิดแบบว่าเราคิดสร้างเราคิดแบบว่าของผู้ชาย เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็อยากจะให้เอาเราอาจจะเย็บได้
ค่ะ อืม
เราใช้ได้สีขาว สีขาวเย็บตามริมขอบเนี่ยครับ
อ๋อ เป็นโชว์ตะเข็บ
ครับ
รอบด้านนอก
ครับ หรือว่าเราจะตอกแต่ตัวตัวนี้เอา
เฉพาะหมุดเปล่าอย่างนี้
ครับ แล้วดอกไม้นี่เราก็ไม่เอา
อ๋อ
มันก็จะมันจะก็เป็นของผู้ชายแล้วนะครับ ถ้าอย่างนี้จะเป็นของผู้หญิง
ค่ะ อืม
นะครับ
หรือว่าถ้าอยากได้เป็นที่ระลึก ตอกเป็นตัวอักษรเป็นอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
อันนี้ก็ได้ครับ
อ๋อ
หรือว่าเราจะมีรอยเขียน แล้วก็ใช้พวก พวกไอ้ปากกาเขียนเขียนปากกาวาดหนังเขียนตามชื่อเราก่อนแล้วก็เย็บ แล้วก็ใช้จักรเนี่ยครับ
อืม วิ่งตามที่เราเขียนได้
เย็บ ครับเย็บตามชื่อเราก็ได้ครับจะเป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งครับ
อ๋อ อ๋อ อืม คุณลุงถ้าเปรียบเทียบกันแบบไม่มีดอกไม้แบบเรียบๆเลย ทำเหมือนกันขนาดเท่ากันกับแบบที่มีดอกไม้ตกแต่งสวยงามราคาต่างกันไหมคะ
ก็ต้องต่างกันครับ เพราะว่าตัวดอกไม้นี่เราต้อง ต้องมา เสียค่าเสียเวลาตอกดอกไม้
อืม
แต่ถ้าถามว่าเป็นเรียบๆเนี่ยเราได้หนังมาแล้วก็มาวาด
ค่ะ
แล้วก็มาเย็บ
อืม
แล้วก็มาตอก แล้วก็มาตอกอะไหล่ใส่เข้าไป
ค่ะ
แล้วก็ใช้ได้แล้วครับแต่ถ้าเป็นของดอกไม้เนี่ยเราต้องไปหาหนังมา
อ๋อ อืม
หาหนังมาต้องต้องสามสีนะครับ
ค่ะ
สามสีเนี่ยเราต้องมาตอกเสร็จแล้วก็ค่อยมาตอกใส่ทีหนึ่ง
อืม
ราคามันก็จะแตกต่างกันหน่อยครับ
ยังไงคะ สมมุติว่าถ้าเป็นหนังเรียบๆไม่มีตกแต่งเนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นหนังเรียบๆตัวหนึ่งก็ประมาณ ประมาณร้อยหนึ่งครับ
อืม แล้วถ้ามีการตกแต่งสวยงามขึ้นมา
ถ้า ตกแต่งตัวนี้เข้าไปก็ประมาณร้อยห้าสิบ
อ๋อเพิ่มมูลค่าได้อีกห้าสิบบาทด้วย
ครับ ครับ ครับ
อ๋อ เป็นไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของเราหรือว่าแบบนี้ค่ะ
ครับผม
ถ้าสมมุติว่าเราไม่ใช้เป็นดอกไม้ อยากจะได้เป็น อย่างอื่นได้ไหมคะ
ถ้าตัวนี้ถ้าเราไม่อยากได้ดอกไม้ก็จะเป็น เป็นแบบลักษณะเราต้องหาวิธี ความคิดเรานะครับแล้วก็อาจจะ วาดรูปนก รูปไก่แล้วก็วาดเสร็จแล้วก็วาดตาม
อืม อืม
วาดรอยดินสอแล้วก็อาจจะ วาดรูปแตงโม
อืม
แล้วก็วาดเสร็จแล้วก็จะใช้จักรเนี่ยครับมาเย็บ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 รอบแล้วก็เอาตัวนี้มาตอก
อ๋อ
ก็
อ๋อ
สามารถที่ว่าจะขายได้แล้วครับ
ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะไม่แน่นะคะไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของเราที่แตกต่างจากคนอื่นเนี่ยอาจจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ของเราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะวันนี้ต้องขอบคุณวิทยากรประจำรายการของเรานะคะคุณลุงจำนงวงศ์อนันต์แล้วก็พี่ไก่ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมติดตามชมรายการเรามาสักพักแล้วนะคะบางท่านเนี่ยอาจจะเริ่มหยิบจับทำเครื่องหนังไว้ใช้เองแล้วอยากลองถ่ายรูปมาอวดรายการของเราก็ได้นะคะเราจะมีทีมงานค่ะคอยแนะนำติชมด้วยเผื่อว่าตรงไหนต้องแก้ไขปรับปรุงให้ผลงานของคุณผู้ชมเนี่ยสวยงามดียิ่งขึ้นนะคะแต่สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการทำได้ใช้เองแล้วค่ะกลับติดตามชมได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้วันนี้บับเบิ้ลและทีมงานต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ